น้องแตงโมตอนนี้เนี่ยจากการที่ได้พบกับอาจารย์คุณหญิงพรทิพย์ ซึ่งท่านเป็น นักนิติวิทยาตัวแม่เลย คือผมคิดว่าคำพูดของท่านวิธีการของท่านทฤษฎีของท่าน ไม่ได้ผิดแผกไปจากความจริง อะไรมากเลยแม้แต่นิดเดียวเผลอๆเป็นความจริง 100% ถ้าไม่ใช่ 100% ก็ต้องมี 90 กว่าเปอร์เซ็นต์ นะฮะ คือ เราคุยกันแล้วมีคุณหญิงพรทิพย์มี อาจารย์ปานเทพได้คุยอย่างละเอียด นะฮะเห็นชัดเจนว่า ข้อพิรุธของน้องแตงโมนั้นจุดที่หนึ่งแผลบนขา ซึ่งเจ้าที่ตำรวจ และฝ่ายที่ทำคดี นะฮะพยายามบอกว่า เป็นแผลที่เกิดจากใบพัด นะฮะ จุดที่สองนิติเวชกายภาพภายนอกและภายใน ในวันที่ 26 กุมภาพันธ์ 2565 นิติเวชอันนี้นะฮะก็คือมาจากโรงพยาบาลตำรวจ สำนักงานนิติเวชของกรมตำรวจซึ่งขึ้นอยู่โรงพยาบาลตำรวจ นะฮะ พิสูจน์ชันสูตรทุกอย่างท่านผู้ชมแต่ไม่ยอมชันสูตรใบหน้า ใบหน้าซึ่งบวมข้างหนึ่งข้างหนึ่งไม่บวมตาเนี่ยปลิ้นออกมานะฮะมีโคลนอยู่ในปากไม่ยอมพิสูจน์มาพิสูจน์จากคอลงมานะฮะ ประเด็นนี้คุณเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์คุณไทย ซึ่งเป็นคนแรกที่เจอศพ คุณไทยบอกเลยว่าไม่ใช่จมน้ำตายแน่ เพราะว่าสภาพสิ่งแรกที่เห็นชัดคือหน้าลิ้นจุกปาก ดินโคลนเต็มปากใบหน้าดำ หน้าด้านขวาบวมตาไม่เท่ากันไม่เหมือนคนจมน้ำตายในปากบวมช้ำ ช่วงแรกที่เจอศพคุณไทยออกมาสัมภาษณ์ออกสื่อเลยว่า มีความผิดปกติบนใบหน้าของน้อง แต่วันนั้นคุณไทยไม่ได้พูดอะไรมากเพราะให้เกียรติกับกองพิสูจน์หลักฐาน ที่ให้เขาถ่ายอะไรต่างๆบาดแผลใบหน้าแต่ กองพิสูจน์หลักฐานนิติเวชกลับไม่พูดถึงเรื่องใบหน้าเลยแม้แต่นิดเดียวท่านผู้ชมคิดว่าผิดสังเกตไหม นะฮะ ในเชิงนิติวิทยาศาสตร์เขาคงคิดว่าใบหน้าของน้อง คงจะโดนกระทำอะไรบ้างซึ่งเขาต้องตรวจสอบ จริงๆเขาต้องผ่าเป็นรูปตัววีออกมา ให้ดูว่าข้างในเนี่ยมีอะไรบ้าง นะฮะแต่เขาไม่ได้ทำวันนั้นได้เห็นหน้าน้องแล้วมีความรู้สึกว่าธรรมชาติของศพที่จมน้ำลงไป สมมุติเอาเป็นว่าประมาณเกือบ2 วันที่ขึ้นมาตอนนั้น ที่พลิกหน้าน้องให้เขาถ่ายรูป มีตาข้างหนึ่งคุณไทยบอกนะฮะ น่าจะเป็นข้างซ้ายที่ถลนออกมา ข้างขวาปิดบวมช้ำ ช้ำเลือดช้ำหนอง ช้ำเลยไม่ปูดออกมา ปกติแล้วธรรมดาโดยที่ไม่โดนอะไรตีของแข็งกระแทกหน้าตาสองข้างจะเท่ากัน ปูดออกมาเท่ากันสองข้าง นะฮะ คุณไทยเอกพันธ์บรรลือฤทธิ์ได้พูดในเรื่องนี้เมื่อเดือนมีนาคม 2565 น่าสนใจมากท่านผู้ชมครับ อย่าไปคิดว่าคุณไทยเนี่ยไม่ชำนาญในเรื่องนิติวิทยาศาสตร์ นะเหมือนอย่างที่ทนายเดชาพยายามพูดบอกคุณไม่รู้เรื่องนิติวิทยาศาสตร์คุณหมอธวัชชัยไม่เคยผ่าศพโน่นนี่นั่น discredit นะฮะ ผมเนี่ย ฟันตรง นี่คือส่วนตัวผมนะท่านผู้ชม9 เดือน2 ปี 9 เดือนที่ผ่านมาผมฟันธงว่าน้องแตงโมเนี่ยคือฆาตกรรมอำพราง น่าจะเป็นคนแรกๆในยุคนั้นที่ฟันออกมา แล้ววันนี้ตามหลักนิติวิทยาศาสตร์แล้วเนี่ยมันเริ่มพิสูจน์ชัดเจน ว่านี่คือเป็นการฆาตกรรม ผมฟันธงอย่างนี้ ผมฟันธงว่าน้องแตงโมอาจจะถูกบีบคอ แล้วกดหน้าลงบนในน้ำจะเป็นที่ไหนก็ได้อาจจะเป็นในคูน้ำที่ไหนก็ได้ จนสำลักน้ำแล้วหน้าเนี่ยไปโดนโคลนข้างล่าง นะฮะถึงมีในคอถึงมีโคลน แล้วตาย เพราะฉะนั้นแล้วผมฟันธงว่าน้องแตงโมตายบนบก เสร็จแล้วก็ขนศพขึ้นมาบนเรือ นะฮะนี่คือสิ่งที่ผมฟันธงนะฮะ อีกประการหนึ่ง ผมไม่ไว้ใจคณะนิติเวชชุดของโรงพยาบาลตำรวจ นะซึ่งเดี๋ยวผมจะเล่าให้ฟังมีใครบ้างผมจะเอ่ยชื่อให้ฟังหมดเลยทุกคน เพราะว่า อะไรก็ตามพอเข้าไปสู่ระบบตำรวจแล้วเนี่ย มันจะมีธง ชูออกมา ข้อสังเกตที่ผิดสังเกตมากผิดปกติมาก คือคดีน้องแตงโมเนี่ยเป็นคดี ถ้าตรงตามที่ตำรวจอ้างว่าเป็นคดีจมน้ำตายธรรมดา นะฮะ ทำไมคนระดับพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุข ซึ่งเป็นผบ.ตร.ในยุคนั้น ถึงต้องลงมาคุมคดีเอง คือสรุปง่ายๆ ถ้าพูดตามภาษาพวกผมอาจารย์ปานเทพและหมอธวัชชัย คือพวกตำรวจสร้าง story ขึ้นมา ว่าน้องแตงโมต้องจมน้ำตายนะ ทีนี้จะจมน้ำตายยังไง ก็ต้องสร้าง story เสริมเพื่อให้ story หลัก มันเป็นไปได้ นะฮะ ทีนี้เพลินขาน้องแตงโมเนี่ยมีแผล ซึ่งนายแพทย์ธวัชชัยบอกว่าแผลนี้ไม่ใช่แผลจากใบพัด แต่เนื่องจากสร้าง story มาแล้วก็ต้องมี story ไปกำกับแผลนั้น story นั้นก็คือถูกใบพัดเรือตี ซึ่งตามหลักนิติวิทยาศาสตร์แล้วตามวิศวะเครื่องกลหรือตามอะไรก็ตามสำหรับคนที่เชี่ยวชาญก็จะดูบอกว่า ใบพัดมันจะตีขาได้ยังไง เพราะแผลมันอยู่ด้านในของขาท่านผู้ชมครับ ท่านผู้ชมขออนุญาตนะครับอย่าหาว่าผมทะลึ่งตึงตัง แผลมันอยู่อย่างเงี้ย ถ้าใบพัดมันตีน้องแตงโมตายเนี่ยต้องด้านนี้ใช่ไหมท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นเป็นไปไม่ได้ แต่ว่าเผอิญ ข้าวสารเป็นข้าวสุกแล้วมาถึงขนาดนี้แล้วก็เลยต้องยึดตรงนี้เอาไว้ หลังจากนั้นก็มี story มาเรื่อยๆว่าน้องแตงโมต้อง ตกน้ำเหตุผลว่าต้องตกน้ำเพราะว่ามัน น้องแตงโมนั้นปัสสาวะ การปัสสาวะนั้นในชุดที่น้องแตงโมแต่งเป็น bodysuit นี่นะฮะไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่กางเกงผมอย่างนี้แล้วก็ถอดมา มันต้องถอดทั้งตัว นะฮะถอดทั้งตัวแล้วก็ฉี่ ที่สำคัญก็คือว่า ศพที่น้องแตงโมเจอนั้น มันอยู่ห่างจากจุด ก็คือว่าเป็นศพทวนน้ำเป็นไปได้ยังไง ศพมันต้องตามน้ำใช่ไหม แสดงว่าศพนั้นถูกเอาไปทิ้งเอาไว้ แล้วก็มาพูดในเรื่องนี้ คือข้อพิรุธต่างๆเหล่านี้นะฮะ คุณไทยเนี่ยเขามีคุณไทยนะฮะเอกพันธ์เขามีประสบการณ์ เยอะเก็บศพมาเยอะ ปรากฏว่ารายงานวันที่ 26 กุมภาพันธ์นี่นะครับ รายงานสถาบันนิติวิทยาเวชวิทยาโรงพยาบาลตำรวจสำนักงานตำรวจแห่งชาติ วันแรกเลยท่านผู้ชมวันแรกนะ ที่เจอศพน้องแตงโม ไม่ยอมพูดถึงเรื่องใบหน้าเลย ในรายงานออกนะฮะไม่ยอมพูดเลยว่าน้องแตงโมหน้าบวม ตาซ้ายปลิ้นออกมานะฮะในปากมีโคลนไม่พูดแต่มาพูดตั้งแต่คอลงมา จนถึงข้างล่าง บอกว่าทุกอย่างเน่าสนใจแต่แผลข้างขา <coughs> จะมากเกินไปหรือเปล่าท่านผู้ชมถ้าผมฟันธงไปว่า นิติเวชของสถาบันนิติเวชของตำรวจนั้น มีธงอยู่แล้ว และธงก็คือว่าผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติกำหนดธงมา ว่าต้องออกมาแบบนี้นะ ผมไม่มีอะไรประหลาดใจ เพราะผู้หลักผู้ใหญ่ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติถ้าจะปกป้องใครก็ตาม คนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่ยิ่งใหญ่มากหรือยังไงตามผมไม่รู้แต่ถ้ามีธงมาแล้ว ลูกหาบ ต้องหาทางหาข้อมูลหา story ขึ้นมา ให้มันเข้ากับ story หลักที่ตั้งธงเอาไว้ นะฮะ ลักษณะของหน้าน้องแตงโมที่ไทยเขาบอกนะฮะ ไม่เหมือนคนจมน้ำแต่มนโดนคนที่ถูกทำร้ายที่ใบหน้ามากกว่าผมบีบคอไม่พอใจเรื่องอะไรกดคอน้องแตงโมลงไปเลย กดลงไปเลย เอาให้ตายเอาให้ตายนะฮะ จุดที่3ที่เจอศพ อยู่ทวนน้ำมากกว่าตำแหน่งที่อ้างว่าตก ก็คุณอ้างว่าตกตรงนี้ แต่คุณมีจุดที่3ที่เจอศพอยู่ทวนน้ำ ท่านผู้ชมครับ เรื่องนี้เนี่ย มีคนบอกว่าไม่มีหลักฐานใหม่ จะมาเปิดน้องแตงโมอีกทำไม ท่านผู้ชมรู้ไหม และไอ้คนที่ปากสุนัข พูดคำพูดนี้ออกมา คุณรู้บ้างหรือเปล่าผมไม่สนใจว่าคุณเป็นตำรวจหรือคุณเป็นทนายความ ที่ค่อนข้างที่จะรับงานเข้ามา ข้อเท็จจริงคือหลักฐานใหม่ที่คุณบอกว่ามันไม่ใช่หลักฐานมันคือหลักฐานเก่า พยานเก่า แต่เขาไม่ยอมเอาเข้าสำนวนท่านผู้ชม เพราะฉะนั้นแล้วจึงเป็นถือว่าเป็นหลักฐานใหม่เพราะว่าทำไม เพราะถ้าเอาหลักฐานเก่า ที่เป็นหลักฐานใหม่ตอนนี้เอาเข้าสำนวน ไอ้ story ที่สร้างขึ้นมาแม่งก็พังทลายหมดสิใช่ไหมใช่ท่านผู้ชม มันจะปล่อย story พังทลายได้ยังไงนะมีการรับเงินรับทองจากคนบนเรือไปเรียบร้อยแล้วถ้าเอาหลักฐาน อันนี้ซึ่งเป็นหลักฐานใหม่แต่เป็นหลักฐานเก่าเขาทำมาแล้วไม่เอาเข้าสำนวน เรื่องก็จะไม่กลายเป็นเรื่องของตกน้ำตายละ ใช่ไหมฮะ ไม่ใช่ อดรับเงินรับทองกันสินะฮะตำรวจก็ปิดคดีไม่ได้ ก็ไม่สามารถจะปกป้องใครก็ตามที่ต้องการจะปกป้องซึ่งผมไม่รู้ว่าใคร นะฮะท่านผู้ชมวันนี้เป็นวันที่อัปยศ ของสถาบันนิติเวชตำรวจ อัปยศมาก เพราะทำตามใบสั่ง ท่านไม่ได้ทำตามหลักนิติวิทยาศาสตร์ เหมือนที่ผมพูดมาเมื่อ2 ปี 9 เดือนที่แล้วว่าแตงโมถูกฆาตกรรม ไม่ได้เพราะอุบัติเหตุตกเรือ นะฮะ ก็อย่างที่ผมบอกผมตั้งข้อสังเกตว่า แม้กระทั่งคนอย่างพลตำรวจเอกสุวัฒน์แจ้งยอดสุขผบ.ตร.ยังลงมาคุมคดีเองเลย ถ้าเป็นคดีตกน้ำขนาดผบ.ตร.ลงมาคุมคดีนี่มันเกินไปแล้วมั้ง แพทย์7 คนที่ทนายเดชาว่ามีความคิดเห็นเหมือนกันว่าแตงโมเสียชีวิต เพราะโดนใบพัดเรือ เขาก็เลยต้องการตัดชื่อนายแพทย์ธวัชชัยออกไปจากบัญชีพยานเพราะเขากลัวว่าจะไปให้การตรงกันข้ามกับแพทย์นิติเวช7 คน เขาก็อ้างว่าถ้าอย่างนั้นเขาก็แพ้สิ ประเด็นไม่ใช่เรื่องคุณแพ้หรือไม่แพ้ ประเด็นคือเรื่องที่ว่า ถ้าคุณเป็นทนายคุณต้องหาสาเหตุการตายของน้องแตงโมใช่ไหม แล้วไม่มีอะไรดีเท่ากับ สาเหตุการตายที่ชัดเจนพิสูจน์โดยหลักนิติวิทยาศาสตร์ได้ที่ ปราศจากข้อติ แล้วก็ไร้ซึ่งการถูกตำหนิ ชัดเจน นายแพทย์ทั้งหมดนี่มี7คน ท่านแรกคือพันตำรวจหญิงณประภัส ณัฐสุมน ท่านเป็นนายแพทย์นิติเวชที่ชันสูตรศพครั้งที่1นะฮะ คนที่สองคือนายแพทย์สราวุธสุจริตธรรมเป็นแพทย์นิติเวชที่ร่วมชันสูตรศพครั้งที่สอง คนที่สามคือนายแพทย์พิพัฒน์พงษ์เพชรประพันธ์ แพทย์นิติเวชที่ร่วมชันสูตรศพครั้งที่สอง คนที่สี่คือนายแพทย์หญิงจิตตาอุดหนุนเป็นแพทย์นิติเวชที่ร่วมชันสูตรครั้งที่สอง คนที่ห้านายแพทย์ทศนัยพิพัฒน์โชติธรรมซึ่งแพทย์นิติเวชที่ร่วมชันศพครั้งที่สอง คนที่หกชื่อนายแพทย์รักษชัย นาทองชัยเป็นแพทย์นิติเวช ที่พิสูจน์ศพครั้งที่สอง คนสุดท้ายนายแพทย์ภานุวัฒน์ชุติวงศ์ซึ่งเป็นแพทย์นิติเวชที่ร่วมชันสูตรศพครั้งที่สอง คุณหมอครับผมต้องขออนุญาตด้วยคุณหมอ ทั้ง7คน ผมขอตั้งคำถามถามอย่างนี้แล้วกันคุณหมอ ทุกวันนี้ยังนอนหลับสบายอยู่ดีไหมฮะ ผมเชื่อ ว่าลึกๆเรื่องนี้จะตามหลอกหลอนคุณหมอไปจนตาย เพราะถ้าคุณหมอ ยืนยันตามหลักนิติวิทยาศาสตร์ว่า แผลของน้องแตงโมนั้น เกิดจากใบพัด ซึ่งในข้อเท็จจริงพิสูจน์แล้วพิสูจน์อีกว่าไม่ใช่ใบพัด เกิดผิดที่ผิดทางเกิดด้านในขวาของขาแทนที่จะเกิดด้านนอกตรงนี้น่าจะคิดออกแล้ว แล้วที่สำคัญก็คือว่า หน้าบวมด้านหนึ่งด้านขวาด้านซ้ายไม่บวมตาซ้ายถลนออกมานะฮะ คุณหมอทำไมไม่ตรวจตั้งแต่แรก ไม่ตั้งข้อสังเกตตั้งแต่แรก เพราะว่าถ้าคุณหมอตั้งข้อสังเกตตั้งแต่แรกแล้วเห็นแผลแล้วว่ามันไม่ใช่ใบพัด มันต้องเกิดจากของมีคม ไม่ทราบว่าอะไรจะเป็นมีดหรือเป็นอะไรก็รู้ไม่ทราบ เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ย จริงๆแล้วเนี่ย เพียงแค่นี้เนี่ยถ้าเป็นแพทย์นิติเวช ที่ซื่อสัตย์ต่อวิชาชีพของตัวเอง จะต้องมีข้อสังเกต แล้วก็ ต้องยอม ถึงจะมีธงมาจากข้างบน ต้องยอมบอกไม่ได้เรื่องนี้เป็นเรื่องวิทยาศาสตร์โกหกไม่ได้